Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
เป็นไงนะ ครับสำหรับน้องถุงเงินนะครับ เด็กจากเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ร่าเริงมากแล้วก็ความรู้ในหัวเนี่ยแน่นมากๆนะครับ แล้วก็จะมีบุคลิกที่ร่าเริง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก่อนที่ผมจะออกคำสั่งเนี่ยครับถุงเงินเนี่ยนะครับก็จะร่าเริงเหมือนไซบีเรียนปกตินะครับ แต่พอเริ่มออกคำสั่งแล้วอะครับถุงเงินเขาจะเข้าระบบทันทีนะครับ แหม เห็นไหมครับ ถ้าเราปล่อยให้สุนัขนะครับเขาเรียนรู้นะครับ รู้จักคิดบ้างอะนะครับ เวลาที่เราไม่สั่งอะไรเขาอะครับเขาจะเป็นสุนัขปกติ ก็คือจะซนจะมีความร่าเริงเป็นของตัวเองบุคลิกอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มออกคำสั่งกับเขาครับเขาก็ชอบระบบทันที เช่นนะครับ ไม่ เก่งมาก เห็นไหมครับ ไม่แล้วจะหยุดนะครับ คอย ไม่เอา เก่งมาก เดี๋ยวเราไปดูถุงเงินฝึกกันต่อนะครับ เล่นยังไงเอามาแล้วอะ เก่งคอย คอย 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 เก่งมาก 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 คอย เก่งมาก นั่ง นั่งลงนั่ง เก่ง ขาดีๆเลย ม็อบ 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 นั่ง เก่ง ม็อบ เก่งมาก เก่งมาก ม็อบ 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 เก่ง ตายปัง นั่ง นั่งลง นั่งก่อน ม็อบ เก่งมาก นั่ง นั่ง ม็อบ เก่งมาก อันนี้ครับอันนี้ นั่ง ม็อบ เก่งมาก นั่ง ม็อบ เก่งมาก ปั้งตายแล้วตายตายเก่งมาก ตายยัง ม็อบ เก่งมาก ตายตายแล้วตายตายยัง ตายตึงเก่งมากเก่งมากนะครับว่าถุงเงินเนี่ยมีความสามารถ อืมชอบนอนนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเราเห็นน้องหมาเราชอบนอนเนี่ยเราก็ใส่ท่าคำสั่ง ง่ายๆไปได้นะครับเช่นเมื่อกี้เห็นว่าถุงเงินเนี่ยเริ่มเรียนรู้ที่การหมอบละด้วยสัญญาณมือนะครับแล้วก็เริ่มมีการตายได้แกล้งตายได้ก็น่าจะนะครับถุงเงินก็น่าจะแกล้งปั้งตายได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับน้องหมาครับก็ใจเย็นๆครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าน้องหมานะครับไม่ได้เป็น แค่ครั้งสองครั้งนะครับเวลาเราหมั่นฝึกหมั่นซ้อมนะครับวันหนึ่งนะครับอาจจะสัก สามสิบสี่สิบ รอบนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยน้องหมาก็จะเริ่มชำนาญก็เริ่มเข้าใจนะครับว่าเราสื่อสารอะไรกับเขานะครับครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดู ต่อครับว่าน้องหมาตัวนี้ เจ้า ถุงเงิน โอ้ตัวใหญ่เนี่ยโอ้ไม่ดู ถุงเงินจะน่ารักขนาดไหนนะครับ นะครับลองดูนะครับว่าถุงเงินเนี่ยน่ารัก คนหน่อยกี้ออนด้วยผมคิดว่าเจ้าของน่าจะคิดถึงแล้วใกล้แล้วครับใกล้จะได้กลับเชียงใหม่แล้วเด็กดีมากๆครับรับประกันครับว่านิสัยเขาดีจริงๆครับครั้งหน้าครับเดี๋ยวเจอกันครับไปเงินไป
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?